ร้าน ซี พี ยู Farm ร้านที่มีบริการเกี่ยวกับแมป Blox Fruits Toilet Tower Defense Anime Adventure และ All Star Tower Defense มีบริการขายรหัสไก่ตัน และขายสินค้าในแมปต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น Toilet Tower Defense มีบริการขาย unit ราคาถูกเป็นกล่องสุ่ม และมีโอกาสออกค่อนข้างเยอะ ใครสนใจลิงก์เว็บใต้คลิปเลยครับผม สวัสดีด้วยนะครับผม ซี พี ยู นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาแจกสคริปต์แมป Pet Simulator นะครับ เก้าสิบเก้า นะครับผมหรือ Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับผม ซึ่ง map นี้นะครับผมเป็น map เอ่อ Pet Simulator ภาคใหม่นะครับผมล่าสุดด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการ move นะครับสัตว์จากภาค X มาเข้าสู่ ไอ ดี ผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเป็นการย้ายมาเนาะนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเล่นค่อนข้างพอสมควรนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแจกสคริปต์กันนะครับผมซึ่งตอนแรกผมไม่ได้ใช้สคริปต์ฟาร์มนะ แต่ว่าเนี่ยผมจะมาแจกผมก็เลยไปหาสคริปต์มาจนเจออันนี้นะครับผมอ่าอันนี้ถือว่าดีพอสมควรผมไปดูรีวิวมาเรียบร้อยนะครับก็มาแจกต่อให้ทุกคนนะครับผมอ่าวิธีการฟาร์มอ่ะฟังก์ชันอ่ะมีไม่ต้อง get key ไม่ต้อง get key นะที่คอร์ดก็สามารถกดจอยได้ตรงนี้ของเขานะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น auto farm เป็นแบบเอ่อ natural เป็นระยะใกล้ๆนะครับผมนี่ก็สามารถกด view automatic rate ได้ก็คือสามารถดูระยะในการฟาร์มได้นะครับผมอ่าเห็นไหมมันจะฟาร์มแค่ในส่วนนี้มันไม่ลามไปส่วนนู้นเห็นไหมครับ ทีนี้พอผมเดิน พอผมเดิน อันนี้ขอขออนุญาตนะ lag lag มากเลยครับอ่ะเห็นไหมมันมาฟาร์มแค่ส่วนที่ผมแบบอยู่ในวงอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างดีพอสมควร อ่า แล้วก็นี่เป็น auto collect coin auto collect loot bag นะครับ เปิดไปสองอันนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยเวลาเวลาได้นะมันจะคือไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น world อื่น หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะให้ผมนะครับ ผมมันจะ get มาให้ผมนะ อ่า เช่นผมจะไป world ล่าสุดนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โวเท่าไหร่เนี่ย เกือบโวล่าสุดแต่ยังไม่โวล่าสุดนะครับผม อ่า ซึ่งตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินลูกชิ้นก่อนอ่าอ้าวอ้าวว่าเขาผมบอกว่านะครับ ก็จะมี auto find shiny relic นะครับ เป็นการหาตุ๊กตาทองคำเป็นอุ้งมือนะครับ ซึ่งพอมันเก็บครบห้าสิบห้าสิบอันแล้วน่ะครับ ขอเคี้ยวก่อนอ่า Auto Find Shiny Relic นะครับผมเป็นเอ่อฟังก์ชันที่จะช่วยหาเป็นว่าจะเป็น auto หานะครับ เป็น Shiny Relic นะ ซึ่งมันก็คือเจ้าเอ่อในพอพอพอเราอันนี้ใช่ไหมเราเราต้องกดเดินเองนะ เรากดเดินไปนะครับ กดเดินกดกระโดดกดอะไรก็แล้วแต่ไม่ดีเราต้องกดคลิกใช่ปะเออกดคลิกนะครับ นี่เห็นไหมกดคลิกตรงกลางผมเมื่อกี้ผมขอโทษผมกดผิด กดคลิกไปหา Shiny Relic ตรงนี้นะครับ กดคลิกไป ก็ซูมเข้ามากดคลิกกดคลิก ถ้าไม่ได้ถ้าบั๊กก็กดปิด แล้วก็กดเปิดใหม่ เห็นไหมง่าย ง่ายมากๆนะครับ นี่อะไร Go to heaven คืออะไรทำอะไรได้ทำไมทุกคนผมงงมันทำอะไรได้อะเป็นเป็นสวรรค์เหรอ ทางไปสวรรค์เหรอ ฮะ เออคืออะไรวะ ว้าว อย่าตกไอ้เหี้ย ขึ้นยากอยู่ ไหนลองดูดิ มันคืออะไรวะ นี่มันเป็นทางมันยาวเนี่ย ทางยาวเกิน โอ้ anything at the top คืออะไร ขอย้ายขึ้นไปดู ไอ้สรุปมันทางขึ้นไปถึงสุดไหนวะเนี่ย ชิบหายละอันนึง โอ้โห สูงชิบหาย โอ้โห แล้วมันทำอะไรได้น่ะ ไว้หนึ่งนะทุกคน นี่เราต้องมีนี่ walk speed ขอปรับไปสักนี้แล้วกัน เพราะเดิมจะเร็วขึ้น มันเสียเวลากูไหมเนี่ย อยากรู้จริงๆว่าข้างบนคืออะไรนะครับ Keep going เดินทางไปต่อ เหมือนจะไม่ได้ไปต่อแล้ว ตกนะครับ <laughs> คืออะไรไม่แน่ใจนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยมาดูนอกรอบนะครับ อ่า ทีนี้มีเอกก็จะเป็นออโต้เปิดไข่ ทีนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องออกก่อน กดกดโฮมก่อน อ่า มีออโต้เปิดไข่นะครับ ออโต้เปิดไข่เนี่ยเราก็ต้องไปนี่ เราต้องมาตรงนี้ใช่ไหมอ่า นี่นะครับ egg เนี่ยก็จะเป็น auto เปิดไข่นะครับผมซึ่งสามารถเลือกไข่ได้จากตรงนี้เลย มันจะมีเป็นฟองฟองเป็นเลขๆใช่ไหมอ่า ตรงนี้เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับผมถึงที่เราต้องการเปิดนะ จากนั้นเอ่อ reward นะครับจะมี auto claim rank reward แล้วก็มี auto claim playtime reward แล้วก็ claim daily chest นะครับ แล้วก็ obby เนี่ยก็จะมี auto obby นะ ซึ่งเช่นอ่ะ เช่นผมเนี่ยจะเล่น jungle obby นะ ซึ่ง jungle obby อยู่ตรงไหน jungle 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 Obby ลองกด Enter Obby ไปก่อน มันจะวาร์ปไปใน Obby นะครับ พอเราวาร์ปไปแล้วเนี่ย แล้วก็ค่อยกด Finish Obby นะ เพราะอะไรพอเราวาร์ปกด Finish Obby เรียบร้อย จากนั้นเราก็เดินเข้าไป ไม่ดิเราต้องไอ้นี่ก่อนนะครับคืออย่างนี้เราต้อง ไป Jungle Obby ใช่ไหมอ่ะ เช่นผมจะไป Jungle Obby ก่อนจะกดเข้าไป Enter Obby จากนั้นเนี่ย คุณเดิน คุณวิ่ง เห็นไหมเวลามันนับไปใช่ไหม คุณทำการกด finish เลย เรียบร้อยเนี่ย พอคุณได้ปุ๊บเนี่ย new record สามวิ โอ้โห ไอ้เหี้ยว่าไปละนะครับ จากนั้นเนี่ย เรียบร้อยละ new record สามวิ ก็เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมว่าง่ายมาก อย่างเช่นผมเนี่ย ต้องการเอ่อมีอะไรไหม Complete the Jungle Obby เอายังไม่เสร็จอีกเหรอลองดูลองดูอีกที นี่ไงเห็นไหมเนี่ยผมได้ของแล้วเนี่ย ของเยอะมากเลย อ่าลองเข้าไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมกดตรงเดินมาถึงสะพานพอมันนับเลขปุ๊บ finish obby ปุ๊บเรียบร้อยได้ของ ง่ายไหม ง่ายมากเลยนะครับทุกคนเรียบร้อยเนี่ยก็เสร็จแล้วเนี่ยเออ มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับตรงนี้ เป็นลูกชิ้นทอด อัง ผมกรอบกรอบว่ะ กรอบจัด ต่อไปน้องก็เป็น player นะครับ ก็ไม่ได้โชว์ไปแล้วเป็นความเร็ววิ่งเร็ว ส่วนตัวคลิปก็เป็นทะลุสิ่งของ teleport ก็เป็น teleport to area ที่ต้องการไป เลือก area ที่ต้องการไปอย่างก็กด teleport ได้เลย เช่นผมเนี่ยจะไป area ที่ สามสิบ fossil ยิง site เห็นไหมมันก็ warp มาเลย ไม่ต้องไม่ไม่ต้องแบบไปกด teleport แบบนั้น เพราะว่าถ้า teleport แบบนั้นมันต้องมีแบบ แอนิเมชันการแบบโดนยิงใช่ไหมแบบยิงปล่อยไปส่งไป mix นะก็จะมีการ rejoin กับเซิร์ฟเวอร์ครับอะไรแบบนี้นะครับ หลักๆอ่ะ ดีหมดเลย แต่ว่า อ่าผมขอไปอันนี้ก่อนนะ ถ้าใครใช้อะไรที่มันไม่ค่อย lag อ่ะ จะดีมากกับตัวคุณ เพราะว่ามันจะไม่ lag แล้วแบบฟาร์มได้แบบชิวๆแต่นี่คือผม lag ไงนะครับ ว่าเปิดสักสองร้อยจากนั้นก็ให้มันฟาร์มแบบนี้ Natural นะครับ จะได้ไม่มี auto farm แบบ ไปเกาะต่างๆ ไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะ จะดีกว่านะ เร็วด้วย เห็นไหม อันนี้คือแบบชิวๆอ่ะ ชิวมาก แต่หลักๆอ่ะของของสคริปต์อ่ะ แนะนำให้ใช้เป็นพวก auto obby อ่ะ ดีมาก เพราะแบบคุณจะได้ reward ได้ดีของก็ดีกว่าเดิมพวกคุณทำเวลาเร็วไง ถ้ามือคุณไวด้วยอ่ะ เดี๋ยว new record สักศูนย์วิอะไรเงี้ย เออ จอยจัดไอ้เหี้ย ในคลิปวันนี้ก็ เราจะมีคลิปสอนอยู่ตรงตอนจบคลิปนะครับ แล้วก็คลิปวันนี้ก็อยู่เว็บของผมนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับผมส่วนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย ขอให้โชคดีกับการใช้ชีวิตผม แล้วก็เร็วๆนี้มีอัปเดตใหม่ของ Pet Simulator X เก้าสิบเก้า นะครับผมก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย สำหรับคนที่ยังเอาสคริปต์ไม่เป็นนะครับผมผมก็จะมาสอนอีกรอบนึงนะครับผมวิธีการง่าย ๆนะครับ ผมแค่เข้าไปใต้คลิปนะครับของคลิปอะไรก็ได้นะครับ ที่คุณต้องการจะเอาสคริปต์นะครับ จากนั้นอ่าเช่นตัวนี้เป็นตัว run นะครับ แต่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปใต้คลิปนะครับ เข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับผม หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บ ซี พี ยู xZPUHigh Script แบบนี้เลยก็ได้ แล้วก็กดตรงดาวน์โหลด now ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมเลื่อนมาข้างล่างจะมีตรงนี้นะครับ first click here นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสคริปต์ก็จะบอกชื่อ map แล้วก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ พอเป็นอย่างนี้มันจะเป็น Social Unlock ง่ายๆนะครับผมอันดับแรกกดตรง Visit นะครับเว็บไซต์ นะครับกดเข้ามาดูนะครับ ประมาณ ห้าหก วินะครับผม จากนั้นก็กดกลับไปนะครับ มันก็จะขึ้นว่า done แล้วก็กด join Discord Server นะครับ ก็สามารถกดเข้า Discord ไปได้นะครับ เป็น Discord ของผมเองนะครับผมซึ่งเข้าไปเนี่ยนะครับผมก็ เอาสคริปต์ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งง่ายกว่าด้วย ก็แค่แบบเอาสคริปต์ใน Discord นะครับ อันนี้ก็มีไลค์ที่วิดีโอก็เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ทำการกดไลค์ไปนะครับผม
ผมจะลองเข้าไปดูนะ
นี่นะครับ อาจจะไม่ใช่วิดีโอนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นวิดีโออื่นนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็กด subscribe ตรงนี้นะครับ
ร้านซี พียูฟาร์ม
พอ subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับ
ร้านที่บริ
ผมก็ลองมา checking นะครับ จากนั้นกด unlock content นะครับ เรียบร้อยครับทุกคน สามารถกดดาวน์โหลดและใช้งานได้เลย แต่ถ้าเป็นสคริปต์ก็สามารถกด copy แล้วก็เอาไปวางแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผม